โอ้โหนี่ครับน้องอาร์มนะครับ
ครับ
ได้มาแล้ว
อาร์มครับ
หรือเปล่า
อาร์มครับมาจากหมื่นจิตอาร์มหมื่นจิตครับ
ดูนะครับดูนะครับว่าจะได้อะไร นี่นะครับโอ้โห
เขาชื่ออาร์มหมื่นจิตครับ
งงตัวโอ้โหตัว
อ้าว อ้าวเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ตัวนี้เฮ้ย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 ใหญ่เว้ยโอ้โหตัวใหญ่ครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เออเป็นไงอาร์มหมื่นจิตครับอาร์มหมื่นจิต
เฮ้ยอาร์ม ดีๆได้แต่อาร์มอย่าให้หลุดนะ
อ่าอาร์มหมื่นจิต
เอาแล้วครับได้จริงๆนะครับ
อาร์มหมื่นจิตครับ
โอ้โห โอ้ยอันนี้ อันนี้เดี๋ยวไปหาลุงพัดนะครับลุงพัดมีรางวัลให้แน่นอน
โอ้อาร์มหมื่น
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ตำดีได้จริงเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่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 ครับ
โอ
น้องอาร์มนะครับบ้านหมื่นจิตนะครับ
้
วันนี้เขามาชมบ่อปลาของอ่าลุงพัดนะครับ เออนี่ครับดูนะครับ เออค่อยๆนะ จับเส้นด้วยจับเอ็นด้วยเออเดี๋ยวเบ็ดเขาไว้นี่เออ นั่นแหละถูกต้องค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น
อ้าว
นี่นะครับ ก็ประมาณนะครับผมจับด้วยสายตาสามสิบโลไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเดี๋ยวยี่สิบโลไม่ใช่นะครับ เออเดี๋ยวให้เอา ยังหนีนะครับหรือผู้ช่วยบ้านบุญจิตนะครับเข้าไปดูว่ามันประมาณกิโล สังเกตนะครับ
อ่า
อ่าประมาณครึ่งโลครับเดี๋ยวขออนุญาตชูให้ดูหน่อยนะครับ
โชว์โชว์โชว์หน่อยครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ก็มีที่สอนนะครับบอกว่าประมาณโลกว่า เอ่อมีนี่ครับเขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสวายครับ
สวายครับสวายตัวเป็นๆนะครับนี่ดิ้นได้ด้วยนะครับ เออนี่ดิ้นได้ดิ้นเห็นๆนะครับ มันกำลังบอกว่าจับหนูมาทำไมมันพูดอย่างนี้นะครับ อ่าว่าไงครับคุณจะเอากลับบ้านหรือว่าจะไว้ที่นี่ครับ อ่าโอเคปล่อยครับ อันนี้ นี่นะครับดูนะครับตัวใหญ่มากครับนี่
ปล่อยเหรอ
เออ นี่นะครับฝีมือน้องอาร์มครับเฮ้ยชูนิ้วหน่อยดิ ถ่ายรูปเออนี่ฝีมือเขานะครับนี่ โอ้โห